เมืองไทยดินแดนแห่งรอยยิ้มเสน่ห์ที่ตราตรึงใจไม่รู้ลืม ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดอ่อนในยามเช้ากลิ่นหอมของข้าวสวยร้อนๆรอยยิ้มจริงใจจากผู้คนหรือเสียงหัวเราะที่ดังก้องในตลาดยามเย็นเมืองไทยคือที่ที่หลายคนหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาเยือน ที่นี่ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางของนักเดินทางแต่คือหัวใจของประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยสีสันวัฒนธรรมที่ล้ำค่าอาหารที่ล้ำลึกและจิตวิญญาณของความเป็นมิตรอย่างแท้จริง แต่สำหรับชาวต่างชาติที่เพิ่งเคยมาเมืองไทยครั้งแรกบางครั้งความสวยงามก็อาจจะมาพร้อมกับความสับสนเล็กน้อยเพราะวิถีชีวิตภาษาหรือวัฒนธรรมบางอย่างอาจไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นัก วันนี้ชาวต่างชาติท่านนี้จะมาแชร์เคล็ดลับการเที่ยวไทยอย่างไรให้มีความสุขและสะดวกสบายเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ เขากล่าวว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงินและลดความยุ่งยากได้อย่างมาก เขาจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากบ้างไปชมกันค่ะ เคล็ดลับแรกเขาแนะนำให้ซื้อซิมการ์ดจากร้านค้าในประเทศไทยโดยตรงแทนที่จะซื้อจากแพ็กเกจท่องเที่ยวที่มีราคาสูงเพราะวิธีนี้จะช่วยให้คุณประหยัดเงินและตั้งค่าได้ง่ายมากขึ้น ตัวอย่างเช่นเขาเลือกซื้อซิมการ์ด 4G แบบรายเดือนในราคาไม่ถึง30 ดอลลาร์หรือประมาณไม่ถึง900 บาทซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียว เคล็ดลับที่ 2 ที่เขาแนะนำคือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งเป็นแอปสำหรับการสื่อสารที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย เขากล่าวว่าแทบทุกคนในไทยใช้แอปนี้คุณเพียงแค่ดาวน์โหลดและใช้ซิมการ์ดที่เพิ่งซื้อมาในการลงทะเบียนเพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วแอปนี้จะช่วยให้คุณติดต่อสื่อสารได้สะดวกยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจองบริการต่างๆล่วงหน้าก่อนเดินทางซึ่งเขาเองก็ใช้และพบว่ามันสะดวกมากจริงๆเคล็ดลับที่ 3 คือควรพกอะแดปเตอร์สำหรับการเดินทางมาด้วยเนื่องจากระบบไฟฟ้าในประเทศไทยอาจแตกต่างจากหลายประเทศทั่วโลกบางครั้งสายชาร์จของคุณอาจใช้งานกับปลั๊กในไทยไม่ได้หรือแม้จะเสียบได้ก็อาจไม่สามารถรับไฟฟ้าได้เต็มที่นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่คุณควรเตรียมอะแดปเตอร์สำหรับเดินทางมาด้วยเพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณ เคล็ดลับที่ 4 คือเรื่องการเดินทางแนะนำให้ใช้แอป Bolt และ Grab แม้ว่าการเดินทางในประเทศไทยจะมีราคาค่อนข้างถูกอยู่แล้วแต่การใช้2แอปนี้จะช่วยหลีกเลี่ยงราคาที่อาจถูกบวกราคาสำหรับนักท่องเที่ยวหรือการเจรจาต่อรองที่เสียเวลา แอปทั้งสองนี้ทำงานคล้ายกับ Uber คุณสามารถเรียกใช้บริการรถรับส่งได้จากเกือบทุกที่ในประเทศถึงแม้บางพื้นที่อาจมีข้อจำกัดไม่ให้แอปเหล่านี้เข้าไปได้โดยตรงแต่คุณสามารถเดินออกมานอกเขตเล็กน้อยแล้วค่อยเรียกใช้งานได้สะดวกรวดเร็วและมั่นใจในราคาแน่นอน เคล็ดลับที่ 5 7-Eleven คือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณในประเทศไทยคุณจะสังเกตได้ว่าเซเว่นมีอยู่แทบทุกมุมถนนเพราะมีมากกว่า 12,000 สาขาทั่วประเทศ ที่น่าสนใจก็คือเซเว่นในไทยแตกต่างจากในอเมริกาหรือยุโรปเพราะที่นี่เปรียบเสมือนร้านขายยาร้านของชำและร้านสะดวกซื้อรวมกันในที่เดียว สิ่งที่เขาชอบที่สุดเกี่ยวกับเซเว่นคือราคาที่ไม่แพงเลยเขาบอกว่าในช่วงที่อยู่ประเทศไทยไม่มีวันไหนที่เขาไม่แวะเข้าเซเว่นเพราะที่นี่มีทุกอย่างทั้งขนมเครื่องดื่มอาหารพร้อมรับประทานและราคาก็เป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์มากๆ เคล็ดลับที่ 6 คืออย่าพลาดอาหารข้างทางเขาเล่าว่าตอนที่มาประเทศไทยครั้งแรกเขาไม่กล้าลองอาหารข้างทางเลยเพราะกลัวว่าจะป่วย แต่เมื่อมองย้อนกลับไปเขาบอกได้เต็มปากว่านั่นคือสิ่งที่เขาพลาดมากที่สุดเพราะอาหารข้างทางในไทยไม่เพียงแค่ปลอดภัยแต่ยังสดใหม่อยู่เสมอ เขาแนะนำว่าอย่ากลัวที่จะลองชิมเพราะรสชาติอร่อยและคุ้มค่ากับราคาแน่นอนเป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนประเทศไทย เคล็ดลับที่ 7 เงินสดคือราชาในประเทศไทย แม้ว่าโรงแรมห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำส่วนใหญ่จะรับบัตรเครดิตแต่ยังมีร้านค้าขนาดเล็กจำนวนมากโดยเฉพาะร้านอาหารข้างทางที่ไม่รับบัตรเครดิตเลย ดังนั้นคุณควรแลกเงินบาทติดตัวไว้เสมอเพราะยังไงคุณก็ต้องได้ใช้แน่นอน เคล็ดลับที่ 8 คือคุณควรพกแบงค์ย่อยติดตัวไว้เสมอเพราะทุกครั้งที่กดเงินจากตู้ ATM ในไทยมักจะได้เงินเป็นแบงค์พันซึ่งร้านค้าหรือร้านอาหารข้างทางบางแห่งอาจไม่มีเงินทอนหรือไม่สะดวกที่จะรับแบงค์ใหญ่ วิธีง่ายๆที่จะแตกแบงค์คือการซื้อของเล็กๆน้อยๆจากเซเว่นโดยจ่ายด้วยแบงค์พัน วิธีนี้จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกขึ้นและซื้อของตามที่ต้องการได้โดยไม่ติดขัด และก็มาถึงเคล็ดลับที่ 9 วิธีหลีกเลี่ยงการถูกหลอกลวงเขาเล่าว่าประเทศไทยมีนักต้มตุ๋นจำนวนไม่น้อยที่พยายามเอาเปรียบคุณเพียงเพราะคุณเป็นชาวต่างชาติ แม้คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นมิตรและใจดีมากแต่ก็ไม่ควรไว้ใจทุกคนทันทีหากมีใครเข้ามาทักถามว่าคุณมาจากไหนหรือเสนอความช่วยเหลือแบบไม่คาดคิดแนะนำว่าอย่ารีบตอบรับหรือเดินตามไปกับพวกเขาควรปฏิเสธอย่างสุภาพและเดินออกมา อย่างไรก็ตามเขาก็ย้ำว่าบางครั้งก็มีคนเข้าหาเพียงเพราะอยากทำความรู้จักจริงๆอย่างกรณีของเขาที่ได้พูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งและสุดท้ายเธอก็กลายมาเป็นผู้ติดตามของเขาอีกคนหนึ่ง และก็มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายเคล็ดลับที่ 10 เขาแนะนำว่าคุณควรรู้ไว้ว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินภายในประเทศไทยนั้นราคาถูกกว่าที่คิด การบินจากกรุงเทพไปภูเก็ตอาจใช้เงินเพียงแค่ประมาณ 20 ดอลลาร์หรือราว 600 บาทเท่านั้นซึ่งอาจจะแพงขึ้นเล็กน้อยหากคุณมีสัมภาระเพิ่มเติม แต่สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะเน้นคือการเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นทางเลือกที่ประหยัดเวลาและคุ้มค่ามากที่สุด เขาเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวว่าครั้งหนึ่งเขาเคยนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปสุราษฎร์ธานีแล้วต้องต่อรถบัสอีก2เที่ยวกว่าจะไปถึงภูเก็ต แม้จะประหยัดเงินได้บ้างแต่ต้องใช้เวลากว่า 20 ชั่วโมงในการเดินทางมันกลายเป็นฝันร้ายเลยทีเดียวเว้นแต่ว่าคุณจะชอบการผจญภัยที่เหน็ดเหนื่อย เขายืนยันว่าถ้าคุณต้องการความสะดวกสบายและคุ้มค่ากับเวลาการเดินทางด้วยเครื่องบินคือทางเลือกที่ดีที่สุดแน่นอน ก็จบไปแล้วสำหรับ 10 คำแนะนำของเขาแอดมินก็สามารถบอกได้เลยว่าเป็นเคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมและทำให้ชาวต่างชาติท่านอื่นกล้ามาเที่ยวไทยมากขึ้นและสามารถเที่ยวไทยด้วยความสะดวกยิ่งขึ้นต่อไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าชาวต่างชาติคนอื่นจะแสดงความเห็นอะไรบ้างในคลิปนี้ โดยคอมเมนต์แรกเขาได้กล่าวว่าชัดเจนและครอบคลุมมากคำแนะนำของคุณเกี่ยวกับประเทศไทยขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือครับ แอดมินอ่านแล้วก็ดีใจจริงๆที่จะมีชาวต่างชาติมาเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมาคอมเมนต์ที่2เขากล่าวว่าถ้าคุณมาคุณต้องหลงรักเซเว่นแน่ แอดมินก็คิดงั้นค่ะเซเว่นของที่ไทยนั้นพิเศษจริงๆทำเอาชาวต่างชาติเข้าทุกวันเลย และคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ที่3ได้กล่าวว่ามาประเทศไทยครั้งแรกประทับใจมาอะไรกันนี่อาหารเต็ม10ที่พักเต็ม10ราคาเต็ม10นักท่องเที่ยวเต็ม10คนไทยเต็ม10เสรีภาพเต็ม10แนะนำให้เช่ามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์จากสนามบินเพื่อขับเองหรือใช้แกร็บเพื่อเที่ยวแบบประหยัดและสนุกในไทย แอดมินดีใจจริงๆค่ะที่ประเทศไทยสามารถทำให้ชาวต่างชาติรักขนาดนี้ประเทศไทยเราสุดยอดสุดๆจริงๆค่ะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาได้กล่าวว่าขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้ครับมันทำให้ผมมีไอเดียว่าจะเตรียมอะไรบ้าง และก็มีอีกหลายคอมเมนต์ที่ชมไม่หยุดเลยค่ะว่าข้อมูลดีและแม่นยำครับผมมาจากยุโรปก็เลยแค่ซื้อปลั๊กพ่วงสั้นแบบท้องถิ่นซึ่งมีประโยชน์มากข้อมูลยอดเยี่ยมมากขอบคุณครับ และคอมเมนต์ต่อไปผมกำลังคิดจะไปเที่ยวประเทศไทยปีหน้าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์มากครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยค่ะที่บอกจะมาเที่ยวไทยหลังจากดูคลิปนี้ ข้อมูลของเขานั้นดียอดมากและเป็นประโยชน์มากแก่ประเทศไทยและนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่จะมาทำให้มีคนอยากมาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มขึ้น คลิปของเขาสุดยอดจริงๆค่ะ แอดมินต้องขอขอบคุณเขาจริงๆสำหรับการแนะนำประเทศไทยแก่ชาวต่างชาติท่านอื่นในครั้งนี้ ก็จบไปแล้วสำหรับการอ่านคอมเมนต์ในครั้งนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะและถ้ามีเคล็ดลับดีๆอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ